เราเองทุกคนต่างคนต่างก็มีบาปถ้าเวลาจะตายได้จะบาปกระบนเนื้อสประการมัมาชิงเันเข้าเราหนองใจหมายความว่าถ้าเราเลกเึื่งบาปบาปจะเกาะติดไม่ยอมปล่อยงวนจะดึงลงไว้อย่างิถแต่เราได้ท่บุญก่อนบุญก็จะเกาะติดบาปเข้าไม่ได้เหมอนกันเพราอย่างใดยังหนึ่งเข้าอีกอย่างหนึ่งก็เข้าไปได้ วิธีป้องกันก็คือว่วาตามที่พระเจ้าทรงสอนท่านบอกขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือบาปที่ทํามาแล้วในการก่อนอย่าตามนึกถึงปล่อยทิ้งมันไปเลยอีกอย่างเดียวเราเคยทําบุญอะไรบ้างนะอย่างเคยใส่บาตรเคยบูชาพระเคยสวดมนต์เคยฟังเทศน์อย่างเคยให้ทานอย่างนี้เป็นต้นตามนึกถึงไวโดยเฉพาะ อิดมันก็จะมีอารมณ์ชิมแต่เพราะบุญมันก็จะห่างเลยเนื้อบาบแสดงทั้งๆที่รู้ว่าบาปมันไม่ขอไม่ดีเราคิดว่าจะไม่ทำเลยกะอย่างยิ่งถือศีห้าเราคิดว่าจะไม่ละเมิดบางทีโลกเถลอไปละเมิดเขามเมื่อละเมิดก็แล้วก็ตกใจเมื่อตกใจก็ทิ้งมันใหม่ไม่ตามนึกถึงมันนึกถึงบุญต่อไป พิธีที่พระเจ้ทาทรงแนะนำง่ายๆนึกถึงผมคือว่าให้ภาวนาพิพุทธานสติกรรมฐานที่ใช้คำว่าพุทธโธแต่ว่าคำภาวนาในอย่างใดก็ได้นะ,ะนาณะที่ก่อนที่เราจะภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนเพราะว่าคำสอนทั้งหมดเป็นของพระพุทธเจ้าจะภาวานาพุทธโธก็ได้สมาหลัะไรอีกิีคุกโตก็ได้หรือละมั่าะทาก็ได้ตามใจชอบ แต่จิตของเราก่อนจะภาวนาน,น้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เวลานั้นเชื่อเป็นปพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพระเจ้าเป็นอารมณ์นี่การที่พระเจ้าแนะนําให้ทุกคนนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีกำลังสูงมากปัญญาที่การมากแม้แต่คนที่มีบาปมากมากแค่นึกถึงพระองค์อย่างเดียวโดวยไม่มีตป้ารบมาก,ก่อน ก็ยังสามารถวันิพานได้